ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วิชาสังคมของครูนิลุบล จัดทำโดย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุษาคเนย์ หรือเอเชียอาคเนย์ เป็นอนุภูมิภาคของทวีปเอเชีย ประกอบด้วยประเทศต่างๆ ซึ่งทิศเหนือติดจีน ทิศตะวันตกติดอินเดีย ทิศตะวันออกติดปาปัวนิวกินี และทิศใต้ติดออสเตรเลีย ภูมิภาคนี้เป็นภูมิภาคเดียวในทวีปเอเชียที่มีอาณาเขตบางส่วนอยู่ในซีกโลกใต้ ทั้งนี้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบ่งเป็นสองภูมิศาสตร์ ได้แก่ หนึ่ง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แผ่นดินใหญ่ รู้จักกันในชื่อคาบสมุทรอินโดจีน และในอดีตว่าอินโดจีน ได้แก่ ประเทศ กัมพูชา ลาว พม่า มาเลเซียตะวันตก ไทย และเวียดนาม สอง ตะวันออกเฉียงใต้ในภาคพื้นสมุทร รู้จักกันในชื่อ กลุ่มเกาะมลายู และในอดีตว่า นูซันตารา ได้แก่ หมู่เกาะอันดามันและนิโคบาร์ อินเดียบรูไน มาเลเซียตะวันออก ติมอร์ตะวันออก อินโดนีเซีย ยกเว้นนิวกินีตะวันตกที่อยู่ในโอเชียเนีย พื้นที่ หนึ่ง ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ สี่ล้านห้าแสน ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งล้านเจ็ดแสน ตารางไมล์ ประชากรทั้งหมดมีมากกว่า หกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านคน หรือประมาณร้อยละ แปดจุดห้า ของประชากรโลก เป็นภูมิภาคที่มีประชากรมากเป็นอันดับสามของเอเชีย รองจากเอเชียใต้และเอเชียตะวันออก สอง ลักษณะภูมิประเทศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีความหลากหลาย แบ่งออกเป็นสองส่วนหลักคือ แผ่นดินใหญ่ คาบสมุทร และหมู่เกาะ โดยส่วนที่เป็นแผ่นดินใหญ่จะมีลักษณะเป็นเทือกเขาและที่ราบลุ่มแม่น้ำ ส่วนที่เป็นหมู่เกาะจะมีลักษณะเป็นเกาะภูเขาไฟจำนวนมาก ภูมิอากาศโดยทั่วไปของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นแบบร้อนชื้นหรือเขตร้อน ลักษณะภูมิอากาศที่สำคัญคือมีฝนตกชุก และอุณหภูมิค่อนข้างสูงตลอดทั้งปี ภูมิภาคนี้ได้รับอิทธิพลมาจากลมมรสุม ทำให้เกิดฤดูฝนและฤดูแล้งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความหลากหลายทางทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ โดยมีทั้งทรัพยากรป่าไม้ แหล่งน้ำ แร่ธาตุ และทรัพยากรชายฝั่งทะเล ทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ ป่าไม้ ภูมิภาคนี้มีป่าไม้หลากหลายประเภท เช่น ป่าดงดิบ ป่าเบญจพรรณ และป่าชายเลน ป่าไม้มีความสำคัญทั้งในด้านเศรษฐกิจและด้านการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ แหล่งน้ำ แม่น้ำ ลำธาร และทะเลรอบภูมิภาคเป็นแหล่งทรัพยากรน้ำที่สำคัญที่สุดสำหรับการอุปโภคบริโภคและการเกษตร แร่ธาตุ มีการค้นพบแร่ธาตุหลายชนิด เช่น ดีบุก น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ ซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญสำหรับการพัฒนาอุตสาหกรรม ทรัพยากรชายฝั่งทะเล ชายฝั่งทะเลอุดมไปด้วยทรัพยากร เช่น หญ้าทะเล ปะการัง และสัตว์ต่างๆ ความหลากหลายทางชีวภาพ พืชพรรณ ภูมิภาคนี้มีพืชพรรณธรรมชาติหลากหลายชนิด โดยเฉพาะป่าดิบชื้นที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง สัตว์ป่า มีสัตว์ป่าหลากหลายชนิด เช่น ช้าง เสือ ลิง และนกชนิดต่างๆ สถานการณ์ด้านสิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ภูมิภาคนี้มีความเสี่ยงจากผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เช่น ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น และภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆ การตัดไม้ทำลายป่า การตัดไม้ทำลายป่าเพื่อใช้ประโยชน์จากที่ดินและทรัพยากรอื่น ๆ ส่งผลกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพและระบบนิเวศ มลพิษ มลพิษทางอากาศและทางน้ำเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและสิ่งแวดล้อม ลักษณะทางประชากรของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ภาษา และศาสนา ประชากรส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำและบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ ภูมิภาคนี้เป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีชนเผ่ามากกว่า สามร้อย เผ่า ศาสนาที่สำคัญ ได้แก่ อิสลาม พุทธ คริสต์ และฮินดู เศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศอาเซียน กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วและมีศักยภาพสูง โดยมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับห้าของโลก การเติบโตนี้ขับเคลื่อนด้วยหลากหลายปัจจัย ทั้งการบูรณาการทางเศรษฐกิจภายในภูมิภาค และการค้าลงทุนระหว่างประเทศ และการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล
ฉันเป็นหนึ่งโลกมันนอนที่โบกโชยมา เขาไปสัมผัสผิวเธอยามเธออ่อนโรยรา